สวัสดีค่ะเพื่อนๆ และท่านผู้ชมนะคะ เราก็ลงทุนเลยนะคะวันนี้ จะพาเพื่อนๆมาดูมีคำถามค่ะ เพราะว่าดูยาก อันนี้เป็นหญ้าตั๊กแตนนะคะ มักจะขึ้นเป็นกอนะคะ แล้วเรามองเผินๆเห็นไหมคะ มันคล้ายๆตัวตั๊กแตน บ้านเราอะค่ะ ที่ตัวเขียวๆอะ ตั๊กแตนต่อยมวยใช่ไหมคะ นี่ค่ะ มันจะคล้ายมากเลยค่ะ ตรงยอดดอกนะคะ มันจะมีเหมือนเป็นหนวดออกไปด้วยอะค่ะ เนี่ยค่ะ ดูไม่ยากค่ะ ยอดจะอ่อนมากเลยค่ะ กินได้ทั้งหมดเลยค่ะ ในยอดทั้งหมดนี้เลยค่ะ ส่วนของลำต้นนะ ลำต้นเขาจะแบนๆนะคะ แล้วก็สองข้างของลำต้นจะเป็นเหมือนมีปีกอะค่ะ มันจะแบนเลยนะคะ ลำต้นเขา ค่ะ นี่ค่ะ เป็นแบนแบบนี้ค่ะ นี่เราก็จะมาดูผักที่สองก็คือหญ้าหวานนะคะ เนี่ยจะขึ้นในพงหญ้าลักษณะแบบนี้นะคะ มองเผินๆนี่เหมือนหญ้าคาเลยค่ะ แต่ว่าไม่ใช่นะ มันจะเป็นกอพิเศษของเขาเลยค่ะ เราจะเห็นเขาเป็นกอกอ และช่วงนี้เขาจะเริ่มออกดอกแล้วนะคะ ถ้าไม่มั่นใจก็ฉีกดอกดูก็ได้นะคะ ข้างด้านในจะเป็นสีเหลืองค่ะ ตอนนี้เขาแตกช่อกินไม่ได้แล้วค่ะ เนี่ยแก่แล้วนะคะ จะไม่อร่อยแล้ว นี่ค่ะ เราเด็ดมานี่กำลังกินนะคะ แต่เขาผอมไปนิดนึง ลำต้นเขาจะกลมๆนะคะ เวลาเราเด็ดอ่ะ เขาจะมียางขาวๆออกมาค่ะ ตรงปลายยอดนะคะ มันจะแตกออกมาเป็นช่อดอกไม้นะคะ เนี่ยค่ะ นี่นะคะ ปลายยอดอาจเป็นช่อดอกไม้แล้วอันนี้ ต้นหนึ่งอาจจะมีหลายดอกนะ เนี่ยจะเป็นกอที่ตะกอนี้กำลังกินเลยนะคะ เนี่ย เขาจะเป็นกอกออย่างเงี้ยค่ะ ให้สังเกตดูดีๆนะคะ อันนี้ก็ถูกเด็ดไปแล้วนะคะ ก็เลยแตกเป็นกอ จะดูไม่ยากค่ะ เขาจะไม่เหมือนหญ้าทั่วไป เขาจะมีช่อดอกอยู่ในต้นด้วยค่ะ ลำต้นก็จะกลมๆนะคะ อันนี้เราเด็ดนะคะ เขาจะมียางขาวๆค่ะ ถ้าเวลาเราเด็ดนะคะ เนี่ยปลายช่อเป็นลักษณะแบนเหมือนหัวหอกเลยค่ะ นี่ใบนะคะ ใบเขาจะไม่คมนะคะ ไม่เหมือนต้นหญ้า ต้นหญ้าใบเขาจะขอบคมๆ ดูไม่ยากค่ะ เขาจะมีช่อดอกอยู่ในต้นด้วยค่ะ ลักษณะพิเศษนะคะ จะมีช่อดอกอยู่ในลำต้นของหญ้าหวานนะคะ ลองดูนะคะเพื่อนๆ ท่านใดที่เห็นมีลักษณะคล้ายๆนี้ลองเอามาพิจารณาดูค่ะ กินได้นะคะ ถ้ามั่นใจอยากลองนะคะ จะไม่มีต้นเหมือนนะคะ อันนี้จะเป็นดอกสีเหลืองค่ะ ก็ถ้าหากว่าท่านใดอยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถเสิร์ชในอินเทอร์เน็ตก็ได้นะคะ จะมีข้อมูลเพิ่มเติมจากรุ่นพี่เยอะเลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม คอมเมนต์ ไลค์ แชร์ ชอบก็กดติดตามค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำช่องต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ